5 ข้อแนะนำสำหรับคนที่เป็นฝ้าจากการทำงานหน้าเตา วันนี้นะคะมีเคสของลูกค้าที่ปรึกษาเข้ามาค่ะว่าต้องทำงานอยู่หน้าเตาเป็นประจำอยู่ทุกวัน เพราะขายอาหาร และก็หลังจากทำมาเป็นเวลาเป็นปี สิ่งที่เกิดขึ้นคือฝ้าที่เข้มขึ้นมาอย่างมากๆข้อนี้นะคะหลายหลายคนที่เป็นอาชีพมันเลี่ยงไม่ได้กับการเจอความร้อนอยู่หน้าเตา แล้วก็เป็นตัวอีกสาเหตุหนึ่งเลยที่กระตุ้นฝ้าได้ นอกเหนือจากแสงแดดหรือว่าไอร้อน และยิ่งบางคนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการปิ้งย่างหรือว่าทำอาหารอยู่กลางแจ้ง ถึงจะมีชายคามีร่มอยู่ แต่ว่าอยู่ใกล้กับพื้นถนนริมถนน หรือว่าร้านค้าเนี่ยอยู่ค่อนข้างจะใกล้กับถนน อันนี้จะมีแสงสะท้อน UV ค่ะ จากพื้นถนนเข้ามาสู่ผิวเราหน้าเราได้ทำให้เกิดฝ้าได้ และถ้าใครมีฝ้าจากสาเหตุนี้วันนี้นะคะ KETHY มีข้อแนะนำ 5 ข้อนี้สำหรับคนที่จำเป็นต้องทำงานอยู่หน้าเตา เจอความร้อน เจอฝ้าต้องทำอย่างไร ห้ามพลาดเลยค่ะ กับข้อแรกนะคะที่เราแนะนำนั่นก็คือให้หาอุปกรณ์ก็คือผ้าจะเป็นผ้าปิดปาก หรือว่าปิดบังใบหน้า อันนี้จะช่วยได้ในระดับหนึ่งค่ะ เพราะนอกจากว่าถ้าเราเนี่ยหน้าเปล่าๆโล้นๆแบบนี้เลย แล้วก็ไปทำกับข้าวหรือว่าไปปิ้งย่างทำอาหารอยู่หน้าเตา ความร้อนจะกระทบนะคะ ไอร้อนพุ่งขึ้นมาโดนผิวหน้าเราตรงๆ อย่างน้อยถ้าเรามีผ้าปิดจมูก หรือว่ามีบางคนเนี่ยเขาจะใส่มาค่อนข้างจะปกคลุม มีเป็นแว่นด้วย แล้วก็ใส่เป็น หน้ากากนี้นะคะ เพื่อปกป้องจากเรื่องของไอร้อน และยังช่วยในเรื่องของการทำอาหารเนี่ยดูมีสุขอนามัย ก็จะช่วยได้นะคะ ไอร้อนไม่โดนหน้าตรงๆค่ะ ข้อนี้ให้ลองไปพิจารณาดูหาอุปกรณ์นะคะ มาใส่มาป้องกันผิวจากไอร้อน ข้อที่2ที่เราแบ่งปันก็คือการดื่มน้ำให้มากๆ เพราะเนื่องจากว่าคนที่ทำอาหารหลายคนก็คือมักจะยุ่งๆแล้วไม่ได้ดื่มน้ำ พอไม่ได้ดื่มน้ำให้มากพอ ดื่มน้ำน้อยเกินไปก็เป็นสาเหตุทำให้ผิวแห้ง ผิวต่างๆจะไม่โอเคไม่ดี การดูดซึมเรื่องของสารสกัด การบำรุงผิว การทาครีมกันแดดก็จะทาแล้วไม่ค่อยติดดี ข้อนี้ให้ปรับปรุงที่สุขภาพของเรานะคะ ปรับเรื่องของน้ำดื่มค่ะ ดื่มน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตร ก็จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็มีสุขภาพผิวที่ดีขึ้น ข้อที่3ค่ะ การที่เราทำงานอยู่หน้าเตา หรือว่าบางคนอาจจะมองว่าอยู่ในครัวไม่ได้ออกไปเจอแสงแดด ยังไงเราจำเป็นมากๆนะคะ ต้องทาครีมกันแดดทุกวันค่ะ ข้อนี้เน้นย้ำเลย เพราะกันแดดกับครีมกันแดดเนี่ยจะเป็นตัวปกป้องผิวจากพวกแสง UV แล้วก็เรื่องของแสงไอร้อนต่างๆ มันช่วยได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ทาครีมกันแดด อันนี้เท่ากับว่าเราไม่มีเกราะคุ้มกันเลยนะคะ แนะนำกันนิดนึงว่าวิธีทาครีมกันแดดก่อนตอนเช้าตื่นขึ้นมาทาเป็นกิจวัตรประจำวันเลยก็คือลงบำรุงเสร็จทาตามเลยครีมกันแดด2ข้อนิ้วชี้แบบนี้นะคะทาทับ2ชั้นก็คือทีละครึ่ง หลังจากนั้นถ้าเราจะต้องทำงานปฏิบัติหน้าที่หน้าเตามีความร้อนเหงื่อมันออกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าล้างหน้าได้บางคนไม่แต่งหน้าล้างหน้าได้ไปล้างหน้าเลยค่ะด้วยน้ำเย็นๆให้อุณหภูมิผิวหน้ามันลดลงแล้วก็ทาครีมกันแดดซ้ำทับเข้าไปเลยแต่ถ้าเกิดว่ามีแค่เหงื่อซึมๆนะคะแนะนำหาทิชชู่หรือว่าผ้าขนหนูที่นุ่มๆเช็ดซับเหงื่อให้แห้งและทาครีมกันแดดทาทับซ้ำลงไปเลยให้ทาเรื่อยๆบ่อยๆเพราะว่ายังการทำงานหน้าเตาบางคนทำ6ชั่วโมง8ชั่วโมงค่อนข้างจะยาวกันแดดบางทีหลุดลอกหรือหลุดร่อนออกไปแล้วกับเหงื่อใครของเราด้วยกับลมกับฝุ่นอะไรต่างๆก็ต้องทาซ้ำนะคะข้อนี้เน้นย้ำค่ะหลายคนทารอบเดียวไม่ได้ทาซ้ำก็ปรับดูนะคะทาซ้ำระหว่างวันด้วยและข้อที่4ให้หาตัว cleansing มาใช้วันนี้ได้แนะนำกันไปเช่นกันลูกค้าบอกว่าล้างหน้าอย่างเดียวไม่พอหรือต้องแนะนำเพิ่มเติมค่ะการทำงานทำอาหารอยู่หน้าเตาจะเจอทั้งไอร้อนคราบน้ำมันด้วยและอาจจะมีฝุ่นหรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆมาโดนผิวหน้าเราได้การล้างหน้าทั่วไปแบบธรรมดาไม่เพียงพอค่ะลองหา cleansing มาใช้เพิ่มเติมอีกหนึ่งขั้นตอนก่อนการล้างหน้าในช่วงเย็น cleansing ที่วันนี้เกดแนะนำลูกค้าไปนะคะก็คือจะเป็น cleansing แบบ Micellar Water น้ำใสๆยี่ห้อที่เกดแนะนำไปเอาที่เกดใช้เองแล้วก็ดูอ่อนโยนกับผิวก็คือจะเป็นยี่ห้อ Biore เป็นสีออกสีชมพูนะคะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย วิธีใช้ cleansing จะต้องใช้กับสำลีแผ่นค่ะเราซื้อสำลีแผ่นมาด้วยแล้วก็กดปั๊มๆนะคะให้ตัว cleansing หยดลงบนสำลีแผ่นจนชุ่มแล้วก็ลูบบางๆเบาๆนะคะไม่หนักมือไม่ขัดถูค่ะให้เอาเมคอัพคราบเมคอัพต่างๆคราบฝุ่นคราบน้ำมันต่างๆที่เราเนี่ยไปทำกับข้าวแล้วโดนมาพวกนี้จะดึงเอาพวกสิ่งสกปรกออกไปได้ดีมากๆก่อนการล้างหน้าพอเราล้างขั้นตอนนี้แล้วสิ่งที่ดีนะคะจะทำให้หน้าเราใสขึ้นทำให้สิ่งสกปรกออกไปก็ไม่มีสิวอุดตันค่ะผิวก็จะดูกระจ่างใสฝ้าต่างๆความหมองคล้ำก็จะดีขึ้นถัดมาก็คือการใช้ การล้างหน้าเกดก็ได้แนะนำไปหลายคนบอกว่าใช้โฟมปกติได้ไหมถ้าคุณมีผิวแห้งการใช้โฟมปกติที่มีฟองเยอะๆจะมีสารซัลเฟตอาจจะทำให้ผิวของคุณเนี่ยยิ่งแห้งตึงยิ่งระคายเคืองและบางท่านนะคะถ้ามีผิวแพ้ง่ายไม่แนะนำเลยค่ะให้ใช้พวกโฟมไม่ก็คือต้องเลี่ยงไปใช้แบบไม่มีฟองหรือว่าไม่มีสารซัลเฟตนะคะจะทำให้ล้างหน้าเสร็จหน้าไม่แห้งตึงผิวหน้ายังคงความชุ่มชื้นและเคล็ดลับสุดท้ายค่ะที่แนะนำไปก็คืออย่าลืมต้องบำรุงผิว ที่มีสารสกัดที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินก็คือจะช่วยในเรื่องของลดฝ้ากระจุดด่างดำวันนี้ลูกค้าถามเช่นกันว่าทาแต่กันแดดไม่ทาเรื่องของบำรุงไม่ได้เซรั่มได้ไหมถ้าไม่ใช้เซรั่มอันนี้เกดต้องแนะนำนะคะก็คือตัวเซรั่มจะเป็นตัวช่วยไปลดเม็ดสีเมลานินเป็นตัวบำรุงนั่นเองถ้าผิวของคุณยังต้องการการลดเม็ดสีอย่างมีประสิทธิภาพเห็นผลได้มากกว่าการแค่ป้องกันผิวจากแสงแดดยังไงบำรุงจำเป็นนะคะยังต้องใช้และเป็นตัวสำคัญในการลดฝ้าค่ะส่วนกันแดดสำคัญไหมสำคัญเช่นกันเพราะเป็นตัวป้องกันผิวจากแสงแดดใหม่ UV ใหม่ที่จะกระตุ้นฝ้ามันเพิ่ม ใช้ควบคู่ไปเลยนะคะเพราะว่าเราขาดส่วนใดส่วนหนึ่งมันก็จะไม่ครบแล้วก็จะทำให้การดูแลฝ้าเห็นผลช้าค่ะด้วยความปรารถนาดีจากKETHYสำหรับเคล็ดลับ5ข้อนี้ลองไปทำกันดูนะคะและสำหรับใครที่มองหาชุดดูแลฝ้าที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกไม่มีสารแรงไม่มีสเตียรอยด์แนะนำเลย3ชิ้นนี้จากKETHYค่ะกับตัวแรกที่เราบอกเลยว่าคือตัวเด็ดก็คือที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้จะช่วยลดเม็ดสีเมลานินลดฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำช่วยเติมน้ำให้ผิวให้ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำเปล่งปลั่งขึ้นยกกระชับด้วยลดอาการแสบแดงแสบกร้านสำหรับใครที่มีผิวแพ้ง่ายแนะนำนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยปราศจากสารแรงไม่กัดลอกค่ะจะทำให้ผิวเรามันชุ่มชื้นขึ้นทาครีมทาแป้งได้ติดหน้าดีขึ้นด้วย แนะนำเซรั่มใช้เช้าเย็นเช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด2ข้อนิ้วและตอนเย็นหลังจากล้างคลีนซิ่งเสร็จล้างสบู่เสร็จเราก็ลงเซรั่มทันทีรอบแรกทั่วใบหน้ารอบ2ทา3จุดที่มีฝ้ามีกระส่วนถัดมานะคะกันแดดที่เราว่าจำเป็นเช่นกันสำหรับคนที่เป็นฝ้าก็คือตัวนี้ค่ะที่แนะนำ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มและทาทับระหว่างวันได้ด้วย ตัวนี้นะคะจะมีรองพื้นที่เข้าได้ทุกสีผิว ทาแล้วก็คือจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น นุ่มเนียนขึ้น แนะนำเลยค่ะกับ BB กันแดด KETHY นะคะ หลอดนี้นี่เลยใหญ่บึ้ม 100 กรัมค่ะ อีกตัวสุดท้ายการล้างหน้าก็คือจะเป็นสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึง ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ในนี้จะมีสมุนไพรว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย แล้วก็ฆ่าเชื้อด้วย เหมาะสำหรับเด็กนะคะ เด็กก็ใช้ได้ ตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่เลย เพราะว่าฟองเขานุ่มๆเข้าตาไม่แสบตาสำหรับใครที่แบบผื่นคันเป็นบ่อยๆ เป็นตามหลังก็มีสิวที่หลังหรือว่าขาที่ลายๆนะคะ สามารถใช้สบู่ตัวนี้ได้ด้วย กับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษเพียง 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทางเคอรี่ทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษาKETHYนะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณมากค่ะ